สวัสดีค่ะเพื่อนๆพามาเดินป่าอีกแล้ว มาค่ะ ลูกสาวไม่อยากเดินขึ้นไปอยู่บนรถแล้ว ลองดูพี่น้อง เขาว่าได้เบิ่งกัน เห็ดทุกต้นเด้อข่อยสิบอกให้ ข่อยเลือกเบิ่งเฉพาะที่ข่อยเคยได้ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้ว ข่อยก็บ่เห็นมันโผล่มาเหนือดินเนาะค่ะเนาะข่อยก็แค่มองๆซื่อ หน่วยแดงๆนี่กินได้เด้อค่ะเด้อ สมสม สมปานบักย่อม ดีบ่ดีสมกว่าบักย่อมอีก ดูนะ เราเดินมาไกลพอสมควร หน่วยแดงๆก็หลายอยู่เด้ มันเป็นเครือใบมันคือจังใบองุ่นนี่แหละ อืม แต่ว่าข่อยบ่เก็บกิน ข้านกินพี่น้อง อืม บักนาวหน่วยเดียวก็กินจนว่าจักรอบดอกซั่วสิเบิด มีคนเดินออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ แต่มีคนหาเห็ดก่อนเราแล้วนะคะเพื่อน ป้าไก่ก็ไม่รู้ เพราะว่าป้าไก่เห็นเขา เห็นเขาแบบ เขี่ยดินตัดขาอะไรอย่างเงี้ย พ่อบ้านกับลูกกับทาอยู่พี่น้อง มันมีอยู่ดอกหนึ่งดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย มันเน่าค่ะเพื่อนๆ ก้อนตีน
Ja, sehr gut. Og hérna.
โอ้ย สิสะดุดขาเจ้าของ เขาส่วนมากเขา คนคนไอซ์แลนด์จริงๆเขาบ่ค่อยหาเห็ดกันปานใดดอกมีส่วนหน่อย ส่วนมากจะเป็น útlendinga ก็คือคนประเทศอื่นที่มาอยู่บ้านเขาอะอย่างเราอย่างเงี้ย คนโปแลนด์อย่างเงี้ยโปแลนด์ยูเครน ที่เขามาอาศัยอยู่เขาก็หาเห็ดกันแบบ ตะพึดตะพือคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม หาระเบิดเถิดเทิงคือกัน อืมคนเอเชียบ้านเฮา ค่อยก็มาที่เดิมๆของค่อยนะคะเพื่อน เผื่อเราจะได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยเห็นบ่เจ้าเห็นนั่นบักหน่วยสนนี่บ่ สีมันคล้ายๆหัวเห็ดเด้ วันนี้เฮาเฮาต้องเบิ่งดีๆแต่มันก็บ่ได้แบบว่าให้เฮาแบบ พ้อขนาดนั้นดอกพี่น้อง ครั้งที่แล้วค่อยตัด ตัดรากตรงนี้นะคะ นี่คือเห็ดพิษนะคะนี่ ตายอยู่ข้างนี่ หมองนี่คนเขาแบบ ก็ย่างแล้วเขาก็เหยียบพี่น้องบัดนี้ เห็ดมันโง่หัวบ่ค่อยขึ้นหมองนี้นะสำหรับหมองนี้นะ อืม ป้าไก่ก็เคลียร์เคลียร์ไปละ แต่ว่าได้สองดอกใหญ่ก็ดีใจแล้วล่ะ เนาะเพราะว่า มันก็สิขึ้นอีก เออเดือนกันยาเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งก็ ว่ายแล้วล่ะ บัดนี้ฝนมันมันบ่ค่อยตกเนาะค่ะเนาะ พอฝนมันไม่ตกเห็ดมันก็ไม่ขึ้นเด้ อืม ดูคนเขาเหยียบเล่นดิ นี่ เห็ดพิษทั้งนั้นเลยนี่ นี่เบิ่ง สีส้มๆนี่แม่นเด้นี่ สีส้มๆนี่ข่อยบ่แน่ใจเด้อ ก็สิแม่นเห็ดพิษนำกันนี่ล่ะ เห็ดพิษนะคะเพื่อนนี่ มันขึ้นอ้วนตุปุติปิอยู่พี่น้อง นี่ คันเบิ่งบ่ดีเห็นบ่นี่ เขาเด็ดหัวมันกระทืบหมดล่ะ คันเบิ่งบ่ดีก็สิคิดว่าเป็นเห็ดผึ่งบ่ได้เด้อพี่น้อง เก็บก็ต้องระวังเจ้าของเอาเนาะค่ะเนาะ อืม สิไปซื้อกับข้าวแล้วเด้บัดนี้ ไหนจักนาทีล่ะ เห็ดพิษนี่ดอกมันงามเนาะ สีแดงสวยรวยเป็นตุ่มอยู่ นี่จ้ะ เบิ่ง น่ะกำลังขึ้นมาอีกสองตุ่มน่ะ ดูนะคะนี่ต้องขึ้นไปบนเนินนี่นะคะเพื่อน ทางเดินก็ไม่ใช่จะสะดวกสบายเด้อค่ะเด้อย่างปลาเห็ดก็ได้ บ่เป็นที่ราบคือบ้านเฮาเด้อ เป็นเขาสิละ มันน่าจะเป็นอัน มันน่าจะเป็นเห็ดนาแลเด้นี่แต่ข่อยบ่เก็บกินพี่น้องมันมีในหนังสืออยู่ ข่อยบ่เคยกินข่อยก็สิบ่กินเด้พี่น้องบอกซื่อซะ ข่อยก็ระวังตัวเป็นอยู่เด้อบ่แม่นว่าสิกินตะพึดตะพือ เฮ็ดหยังก็เก็บกินสิบ่แม่นเด้ คันเฮารู้จักตอนแรกเห็ดผึ้ง หวานนี่ก็จริงๆก็บ่รู้จักเด้พี่น้อง พอมาอยู่โดนๆผัวก็เริ่ม ผัวเริ่มไปซื้ออัน เริ่มไปซื้อหนังสือมาให้ก็เลยพากันศึกษาผัวก็เบิ่งเมียก็เบิ่ง ก็เลยจำลักษณะมันได้เนาะค่ะเนาะ พอจำลักษณะมันได้เฮาก็ เฮาก็เริ่มเก็บเก็บแต่เห็ดผึ้งเด้บัดนี้ อืม เฮาก็เริ่มเก็บ สิย่างลงกันเด้ อยู่โดนบ่ค่อยได้ปวดเหี่ยว ไปซื้อกับข้าวอีกเสียเวลาอีกโอ้ย นมก็หมด ลูกต้องกินนมแบบ ใส่ซีเรียลไปโรงเรียนไหมพี่น้อง ขนมก็ต้องมี แปะไว้ใส่กล่องให้เป็นกล่องอาหารแบบ ช่วงอาหารว่างสิไหม อาหารแบบว่า กินจอกกินแจ๊บช่วงที่พักเบรกเรียนนั่นสินะ เออ กินปันคนทำงานยังว่าเด็กน้อยก็ได้ <laughs> เล่นเมื่อยแล้วก็มากินนี่เลยนะ ธรรมดาแล้วเนาะ อืมเฮ็ดนาเลกันนี่ หน้าคนหาก็แล่นะคะ นี่พี่น้อง เอาไปพอได้หัวแล้วพี่น้อง หน้าคนหาก็แล นี่มันขึ้นหลายอยู่ที่แถวนี้นะนี่นี่ก็แม่น นั่นอีก ตรงนี้อีกสองดอก นี่ เขาไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องคอยก็ถือมือแบบ ลำบากในจักหน่อยแต่ก็ ย่างไปละ นี่พี่น้องเฮ็ดนาแล เนี่ยใต้ต้นจังสี่นะโล่งๆสิ มันน่าจะมีเห็ดเผิ่งหวานขึ้นเลยเนาะบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อบ่เห็นดีๆ งึดคือกัน อุ้ยต้นแบบอุดมสมบูรณ์ใหญ่ดีคัก เนี่ย ใหญ่ดีคักพี่น้องแต่บ่มีเห็ดเผิ่งเด้นี่ มันจะขึ้นเฉพาะตรงที่มันเคยขึ้นนะแม่ เออขอยก็งึดอยู่เด้ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอตัวลงก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนพามาเดินป่า เล่นๆรับลมเย็นๆค่ะดูธรรมชาติสวยๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ